Let's go.
Yeah.
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา
Yes, sir.
จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวและฝันใฝ่
We go. Uh-huh.
ไม่ว่ามันจะไกลจะไกลสุดขอบฟ้า
Hey, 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 hey,
จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา
That's right.
ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา
Check.
ต้องลองดู ลองดู
คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์ และเตรียมตัวพร้อมทะยาน GPS จุดมุ่งหมาย นั่นคือสุดจักรวาล ส่งจูบ goodbye มา mama และ say goodbye to earth แล้วปาดน้ำตาออกจากแก้ม No matter how much it hurts มา take a trip กับพวกเรา This one.